ถามว่ามันจะไม่จำเป็นต้องเจรจาเลย
เออเพราะมันเป็นพื้นที่
อืม
ใช่
ของไทยเรานะ
มันไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์
ต้องบอกนะว่ามีรายงานจากทางกองทัพบกว่าไม่ว่าผลการเจรจา JBC GBC หรือว่าจะลงนามสันติภาพกันหรือไม่ก็ตาม
อืม
แผนในการที่จะยึดหนองจานกับหนองยาแก้วเนี่ยต้องเดินหน้าต่อไป
อ่า เขามีอยู่แล้วอืม
ใช่ก็คือเขารอแค่ว่าอ่ะคุณเจรจากันไปก่อน ก็คือให้โอกาสถึงช่วงอาเซียน summit ไม่ว่าจะตกลงกันได้หรือตกลงกันไม่ได้
อ่า
กองทัพบกมีแผนที่จะต้องเอาคืน
คือยังคุณวีระก็ตีวัน31 ตุลาคม
31 ใช่
อืมอืม
เหมือนกันอืม
เพราะฉะนั้นทบเนี่ยคือพอหมด 28 ปุ๊บ ก็คือช่วงนั้นเนี่ย แต่ช่วงนี้เราจะเห็นว่า 1 กู้เก็บกู้กับระเบิดไปแล้ว
ครับอืม
แล้วก็มีการเข้าไปรื้อในบางส่วนที่เขาย้ายออกไปแล้ว อย่างวันนี้ก็เอาแบบพวกฐานที่พักของทหารเนี่ยเอาออก
อืม
ครับ
ไปใช่ไหมแต่เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวว่ามันจะต้องมีปฏิบัติการต่างหากของกองทัพบก
อืม
ของกองกำลังบุรพาทัพภาคหนึ่ง
อืม
กลับมาเรื่องแผนที่นิดหนึ่งพี่เล็กพอดีวันนี้บิ๊กเล็กเนี่ยก็พูดเรื่องนี้ว่าไอ้ที่บอกถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยแล้วพูดถึงคำคำหนึ่งออกมาบอกว่าถ้าโอเคมันตกลงกันไม่ได้เนี่ยจะใช้
อืม
control actual line
ใช่เส้นใหม่
อืม
ซึ่งอาจจะเหมือน
เออมันคืออะไรฮะ
ก็คือว่าเหมือนเป็นเส้นข้อตกลง อันนี้เป็นข้อตกลงสันติภาพทั่วโลกเลยนะเขาจะมีคำว่า control actual control line คือ
มันคือ
อืม
จริงๆมัน
เส้นปฏิบัติการเหมือนหรือต่างกันเนี่ย
คือมันเป็นคือถ้าเส้นปฏิบัติการถ้าทางทหารของไทยนะถ้าเส้นปฏิบัติการหรือ
อ่าฮะ
operational line เนี่ย
อืม
ก็คือเส้นเขตแดนเรานั่นแหละแต่มันไม่ใช่แต่มันยังไม่สามารถปักปันได้ก็เหมือนทุกวันนี้จริง
อ่า ครับ
ๆ แล้วเนี่ยทหารเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยเป็น operational line เส้นปฏิบัติการของเราใช่ที่
ที่เรายึดถือ อ่า
ยึดถือทางทหารในการที่จะต้องไปดูแลรักษาอธิปไตยซึ่งมันอาจจะเหลื่อมหรือไม่ถึงไอเขตแดนที่สุดของเราก็ได้
ครับ
แต่มันเป็น operational line
อ่
อืม
แต่ถ้าเป็น
า
line of actual control เนี่ย
อืม
อืม
อันเนี้ยมันจะเป็นเส้นที่ตกลงกัน
อ๋อผมยกตัวอย่างเหมือนเราวางรูลวดหนามไหมคือรูลวดหนามอัดไม่
ไม่ไม่ไม่ มันต้องไม่ใช่สิวันนี้ตกลงกันมันคืออะไร
ใช่คืออันเนี้ยเป็นเหมือนกฎเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนยกขึ้นมาใหม่
เป็น actual
เออ
ใช่ actual ก็คือยังไงอะก็คือใช้ในปัจจุบันใหม่อะคือ
อืม
ครับ
เส้นน้ำเงินเส้นแดงอาจจะต้องพักไว้อาจจะมีเส้นที่ตกลงกัน
เออ เส้นกลางอย่างเงี้ยเหรอ
เช่น คือจะเรียกเส้นกลางก็ได้มั้ง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นประเด็นอยู่นะ
อืม อืมอืมเนี่ยผมคนเนี้ยบิ๊กเล็กพูดเนี่ยผมแบบ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ใช่
เพราะคน
เฮ้ยนี่คืออะไร
ใช่พี่เนี้ยพี่เปิดดูเลยว่าเฮ้ยในทางปฏิบัติเนี่ยเพราะว่าคำนี้พี่คุ้นๆเพราะว่าในหลายพื้นที่ที่เขามีการเจรจาสันติภาพเนี่ยเขาจะมีคำนี้
เออ อืม
อืมอืม
จะใช้คำนี้
ทั่วโลกเขาใช้
ก็เอาเป็นว่าถ้าปักปันไม่ได้ก็ตกลงอาจจะกึ่งกลางหรือไม่กึ่งกลาง
อืม
ใช่
ไม่รู้แล้วเอาเส้นนี้ไว้ก่อน
ใช่ก็เหมือนกับที่เจ้ากรมแผนที่ออกสื่อเห็นไหมว่ามันมีการปักปันเหลือตกลงกันได้แล้วในบางส่วนในบางส่วนก็
แต่แต่ อืม อ่าใช่
ครับอืม
คือต้องเอาตรงนั้นไปก่อนก็คือว่าตรงไหนตกลงกันได้ก็เอาตรงนั้นไปก่อนแต่ที่เหลือก็ต้องรอการปักปันอะไรอย่างนี้
เห็นบอกว่ามี
โอ
หรือเปล่า
เท่ากับ้ว่าถ้าที่เหลือถ้าไม่ได้ถ้าสมมุติใช้ไอเนี่ยไอ control actual line อะไรเนี่ย
อืม
มันจะเป็นชั่วคราวใช่ไหม
อ้าวใช่เพราะว่าอันนี้
อันนี้คือชั่วคราวนะ
มันก็ใช้แค่ในห้วงหนึ่งแค่นั้น
ในห้วงเวลา เพื่อไม่ให้ตีกัน
อืม
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าในเมื่อต่างคนต่างไม่ถอนเพราะว่าเนี่ยพี่ว่าอันนี้มันจะเป็นที่มาของการที่ว่าใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
อืม อ่า
เพราะว่าบางทีบางจุดเรายึดของเขาบางจุดเขมรยึดของเราเพราะฉะนั้นก็คือมีลายนี้ไว้ก่อนก็คือลายที่ต่างคนต่างอยู่
ครับ ใน
ในพื้นที่ของตัวเอง
ในระหว่างที่ยังปักปันเขตแดนกันไม่ชัดเจน
ใช่ในขณะที่
เส้นสมมุติ <laughs>
อืม
ใช่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
เป็นสมมุติไว้ก่อน
เออ
ก็ได้แต่ว่าก็คือน่าจะหมายถึงใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
เออ ครับ
ไอ้ JBC รอบนี้มันจะไปถึงอันนี้เลยไหมฮะว่าเฮ้ย LiDAR ไม่เอางั้นเอาอันนี้หรือว่าใช้ LiDAR
พี่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าข้อตกลงเบื้องต้นที่อาจจะต้องเอาไว้ก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
อืม
เขมรก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอา LiDAR แบบเต็มรูปแบบเลยหรือเปล่าแม้ว่าใน JBC ครั้งก่อนเขาโอเคไว้นะเขา
ใช่
อืมอืม
โอเคไว้นะ
มันเคยมีใน TOR แล้วเขาก็เคยรับรอง
ใช่ ใช่แต่พอมาแบบนี้พี่ว่าเขาต้องมีข้อต่อรองเราไม่สังเกตเหรอว่าทำไมมีแต่ข้อเสนอของเรา4ข้อทำไมไม่มีข่าวว่าเขมรน่ะ
เขาอยากได้อะไรบ้าง
อืมอืม
เขาอยากได้อะไรแปลกไหมคือแต่เราก็ดูนะดูจากสื่อเขมรนะก็ไม่มีแต่มันมีข่าวลือเรื่อง9ข้อจำได้ไหม
เก้าข้อที่บอกว่าให้เรายอมรับอะไรนั่นนะ
ใช่แต่เขาก็ปฏิเสธว่าไม่มี
ไม่จริง
อืม
แต่หลักการของการเจรจาทั่วไปถามว่าเรายื่นข้อเสนออยู่ฝั่งเดียวเหรอยิ่งในสถานการณ์แบบนี้พี่ว่ามันต้องมีข้อเสนอของฝั่งเขมรแต่เพียงแต่อาจจะไม่ยอมเปิดเผยกันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เออ อืม คือแต่การใช้เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยอย่างอาจารย์ทรงฤทธิ์ก็เคยวิเคราะห์ไว้นะ
อืม
บอกว่าจริงๆแล้วเราได้เปรียบเพราะว่า LiDAR เนี่ยมันละเอียดใช่ไหมพอมันละเอียด
ใช่
ละเอียดกว่า1
ปุ๊บเนี่ย
ต่อ 50,000อีก
มันจะเห็น ภูมิประเทศที่ควรจะเป็นจริงๆว่าเส้นเขตแดนมันอยู่ตรงไหน
ใช่
แล้วเราถ้าเกิดเรายึด LiDAR เนี่ยมีเทคโนโลยีเข้าไปที่ผ่านมาพอไม่มีเขาอยากจะขีดตรงไหนเขาก็ขีดแต่พอนี้มีแล้วเนี่ย
อืม ใช่ อืม
มันจะได้เปรียบทางเราบ้างไหม
ก็เนี่ยพี่ว่าการที่เขมรเขายอมรับเนี่ยคือพี่ว่ามันจะใช้ได้แค่บางจุดเดี๋ยวพอจุดที่มีปัญหาเนี่ย
อืม ครับ อ๋อเขาก็จะแย้งอีก
เพราะผมมาคิดว่าเขารู้อยู่แล้วว่า
คือ อืม
อืม
LiDAR เนี่ยมันทำให้เราได้เปรียบมากกว่าเพราะมันละเอียด
อืม
อืมใช่
กว่า ดังนั้นเนี่ย ผมกำลังคิดว่าถ้าเขารู้ว่ามันทำให้ไทยได้เปรียบแล้วเขาจะตกลงทำไม
คือ
มันแบบ
หรือหลังพิงฝาแล้วหรือยังไง
นึกออกไหมฮะ
ใช่คือตอนนี้อย่างที่บอกไงว่าเราไม่ได้คาดหวังเลยนะคือ4ข้อเนี่ยถามว่าตกลงต่อให้เราลงนามสันติภาพกันแล้วถามว่าเขมรจะปฏิบัติตามไหม
อืม อืม
แล้วพี่ถามว่า4ข้อที่เราเสนอไปอ่ะพี่ว่ามันเบาไปนะ
อ๋อแต่เขายังไม่ทำเลยนะสี่ข้อ
อ่ะ ใช่แต่ว่ามัน
ถอนกำลัง
เออ
เบาอ่ะหนึ่งถอนอาวุธหนัก
อ่าฮะ
กับ
ถ้า
สแกมเมอร์
เก็บกู้ทุ่นระเบิด
ไม่คือถอนอาวุธหนักถ้าเขมรไม่ถอนแล้วเราเดือดร้อนไหม
อืม
มันไม่ถอนเราก็
จริงๆจริงๆเราก็ไม่เดือดร้อนเพราะเราก็ตรึงเอาไว้
ไม่ถอนเรา ใช่เราก็ตึงไว้เหมือนกันถามว่าไม่ได้เป็นบุญเป็นคุณอะไรเลยไม่ใช่เป็นบุญเป็นคุณอันที่สองคือ
อืมอืมเออ ครับ อืม
เก็บกู้ทุ่นระเบิด
เก็บกู้ทุ่นระเบิด
ทุ่นระเบิด
ที่ผ่านมาเขมรก็ไม่เคยร่วมมือเก็บเราก็อยู่เราก็เก็บของเรามา
อืม อืม
และ
อืม
ไอ้ที่เราทำอยู่หนองจันหนองยาแก้วมันก็เป็น
มันก็เขตประเทศไทยของเราอยู่แล้ว
ใช่แล้วมันก็เป็นกลวิธีของเรา
อืม
และปราบสแกมเมอร์
ด้วย
อืมก็หนักเลย
มันก็แบบไม่ได้ คือพี่ว่ามันเป็นข้อเสนอที่มันอาจจะเบาไปนิดนึงแต่อาจจะเป็นเพราะว่าแค่อยากจะให้เขมรเนี่ยเขายอมรับได้ก็ได้
อืมอืม
อื ม
แต่ถามว่าจริงๆมันควรจะมีข้อ5เช่น ไอ้ที่คุณไปฟ้องศาลโลกไว้อะไปเคลม3ปราสาท1 พื้นที่
อืม
เออ
ฟ้องศาลโลกกับฟ้อง
เออ
UN ไว้เนี่ย
UN
คุณต้องถอนไหม
อ๋อให้ถอนออกมานี่จะเป็นอีกควรจะเป็นอีกข้อหนึ่งเหรอ
มันควรจะเป็นเพราะว่านี่มันคือจุดเริ่มต้นของปัญหา
อืม
อืมอืม
จำได้ไหมคือ
อืม
อืม
เรายิงกับเขาครั้งแรกเนี่ยก็คือบริเวณช่องบก
อืม
ครับ
ที่เขาเนี่ยล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเรา
ครับ
แล้ววันรุ่งขึ้นเขาเคลมจะเคลมสามปราสาทกับหนึ่งช่องบกเลยเออ
ใช่ ใช่นั่นแหละสามปราสาทแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขมรเนี่ยจะยึดปราสาทตาควายตัวปราสาทตาควายได้แล้วก็ตามเรายึดตาเมือนทมตาเมือนอยู่
อืม ฮะ
อืมอืม
แต่ว่าพี่ว่าถ้าจะคุณจะกลับไปที่รื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคุณต้องถอนเรื่องนี้ออก
อันนี้พูดเหมือนคุณกนวีวันนี้เลยนะ
เพราะว่าไม่อะไรป่ะคือไม่ใช่แค่พี่พูดเดียววันนี้แม่ทัพกุ
เออ
อืมอื้ม
งก็เห็นด้วย
เออ
อืม
กับเรื่องนี้ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา
อืม เหมือนเป็นการแสดงความจริงใจ
อืม
ใช่เพราะไม่อย่างนั้นอะสมมุติเราลงนามสันติภาพไป
ครับ
แล้ววันต่อไปคุณก็ฟ้อง
แม่งฟ้องต่อ
อ่าอ่าอ่า
ต่อ แล้วกำลังทหารก็
เออเออเออ
ยังเข้ามาเหมือนกัน
มันก็ไม่จบสักที
มันก็ไม่จบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีข้อนี้ด้วย
อืมอืม
เออเหมือนกับมันเป็นข้อที่มันเห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุดอะ
ใช่
ว่าถ้าเกิดคุณทำปุ๊บเออ
แสดงความ
เออนี่
แล้ว
จริงใจอ่ะ
คุณถอยคุณเริ่ม
ใช่แล้ว
เออ
ถอย
มันเป็นผลดีกับเราด้วยก็คืออย่างน้อยอ่ะคุณก็หนึ่งแสดงความจริงใจสองคือมันลดความตึงเครียดได้ชัดเจนเลย
ครับ อืม
อืม
ว่าในเมื่อคุณเพราะว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้ปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยแรงมากที่สุดก็คือพอเขาเคลมเนี่ยแหละ
อืม
ครับ
ยื่นเรื่องเคลมแบบฟ้องศาลโลกฟ้อง
อืม
UN เนี่ยแหละ
อืมอืม
อืม
ตั้งธงไว้เลยว่า
อืม
ไทยกับกัมพูชาต้องลงนามในกัวลาลัมเปอร์ Declaration หรือว่าประกาศที่เราเรียกว่าเป็นวันนั้นรัฐมนตรีศรีศักดิ์ใช้คำว่าอะไรนะประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาช่วงวันสองวันนี้
อ๋อ เออ ครับ
ฮุนมาเน็ตเนี่ยนายกรัฐมนตรีเขาก็พอมีข่าวหนาหูมากว่าจะมีการลงนามเนี่ยเขาก็แสดงออกเลยว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าเขาจะไม่ลงนาม
อืม อ่า อ่า
แม้แต่ไอ้ข้อตกลงหยุดยิงอันนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ร่วมตกลงอะไรด้วยแล้ว
อืม
ครับ
ก็มาพูดในทำนองว่าเหมือนกับว่าถ้าไทยยังคงละเมิดหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรแบบนี้อยู่เนี่ย
ก็จะไม่ยอม
เขาก็จะไม่ยอม
อืม
นั่นด้วยแต่พี่มองว่านั่นน่ะเป็นการ acting
อ๋อจริงๆเขาหาทางลงอยู่
ของ ใช่แหล่งข่าวในกองทัพบกระดับผู้ใหญ่เลย
ครับ อ่า
บอกว่าได้รับการติดต่อเมื่อห่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาไ
อืม
อืม
ด้รับการติดต่อจาก ฮุนมาเน็ตส่งสัญญาณขอเจรจามาเขาก็อยากหาทางลง
เออ อ๋อ อ๋
อืม
อันนี้
อ
อืม
เป็นข้อมูลจากทบ.ยืนยันเลยนะ แหล่งข่าวในกองทัพบกระดับผู้ใหญ่เลย
ครับ เออ
บอกว่าได้รับการติดต่อเมื่อห่วงประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาไ
อืม
อืม
ด้รับการติดต่อจาก ฮุนมาเน็ตขอเจรจามาเขาก็อยากหาทางลง
เออ อ๋อ อา
อืม